ไม่ต้องกังวลหรอก พ่อจ้างบริการมาคุ้มกันยายตาแล้ว
ทำไมตาไม่เห็นบอกผมล่ะครับ
ตาก็เพิ่งรู้นั่นแหละวิน
ชื่ออะไร
เจดครับ
นี่คุณโสภิตา หรือจะเรียกสั้นๆว่าคุณตาก็ได้ เขาจะเป็นเจ้านายโดยตรงของเธอ
ฉันไม่จับมือกับลูกน้อง
เออนี่ทุกคน จากนี้ไปพ่อจะให้เจตมาพักอยู่ที่นี่เป็นการถาวร จนกว่าเรื่องร้ายๆจะผ่านไป
ให้ผมอยู่ดูแลตาไม่ดีกว่าหรอครับ แล้วค่อยให้ในเจดเนี่ย มาคุมกันเฉพาะช่วงเวลากลางวัน ผมว่าถ้ามาอยู่บนตึกด้วยกันเนี่ย ผมเกรงว่าจะไม่เหมาะสมนะครับคุณพ่อ
นั่นน่ะสิคะ ถ้าคนอื่นรู้เข้าเขาจะนินทาได้นะคะ
ผมรู้ดีเรื่องนั้น ผมถึงให้เจตไปพักอยู่ที่เรือนเล็กหลังตึก ระหว่างความปลอดภัยของลูกกับคำนินทาของพวกชาวบ้าน คุณจะเลือกเอาระหว่างไหน
แต่ถ้าเขาจะมาทำงานกับตา จะไม่ให้ตาสัมภาษณ์เขาก่อน มันก็ดูแปลกๆไปหน่อยนะคะพ่อ